รถเข็น Karoon Air คันนี้ค่ะหนักแค่ 3.9 กิโลเท่านั้นพับแบบนี้ค่ะแล้วก็ถือขึ้นไปได้เลย สวัสดีค่ะพี่หมุย BabyGift ค่ะวันนี้ค่ะพี่หมุยจะมาชวนคุยเกี่ยวกับรถเข็นอีกหนึ่งรุ่นค่ะที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าเป็นรถเข็นจากแบรนด์ Aprica ค่ะเขาผลิตแล้วก็คิดค้นโดยกุมารแพทย์นะคะแต่คันนี้มีความพิเศษโดดเด่นคือน้ำหนักเบามากค่ะ 3.9 กิโลเองนะคะเบาจริงๆค่ะเขามีคุณสมบัติพิเศษอะไรเด่นๆนอกเหนือจากน้ำหนักเบาเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พี่หมุยนะคะมาพร้อมกับรถเข็นแล้วก็กระเป๋าคุณแม่ค่ะเอาเป็นว่าค่ะวันนี้เราเปิดตัวกันแบบพิเศษนิดนึงเพราะว่าอยากจะมานำเสนอค่ะรถเข็นคันนี้ Aprica รุ่น Karoon Air ค่ะแล้วทำไมต้องสะพายกระเป๋ามาด้วยเนี่ยพูดจริงๆว่าเมื่อเทียบกับเจ้ารถเข็นคันนี้กระเป๋าใบนี้หนักไปเลยค่ะมีทั้ง iPad ในนี้นะคะของใช้จุกจิกเครื่องสำอางคือรวมๆแล้วเนี่ยเมื่อเทียบกับรถเข็นคันนี้ให้ทายสิคะว่าณตอนนี้ข้างไหนหนักกว่ากันใช่ค่ะข้างนี้ค่ะหนักกว่าเยอะขอวางก่อนนะคะรถเข็น Karoon Air คันนี้ค่ะหนักแค่ 3.9 กิโลเท่านั้นค่ะสามารถยกแล้วก็สะพายแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าจะหิ้วแบบลอยแบบนี้คือลอยปลิวไปเลยอ่ะมันเบาจริงๆอ่ะเขาสามารถให้เราพาลูกน้อยเนี่ยไปเที่ยวได้ทุกที่เลยนะด้วยความที่เขาเบาแบบนี้เหมาะกับเป็นรถเข็นสำหรับการเดินทางจริงๆนะพับกางก็ง่ายแค่นี้เองมือเดียวอุ้มลูกมาถึงปุ๊บก็กางแล้ววางได้เลยหรือลูกนอนอยู่อยากจะอุ้มออกมากำลังจะขึ้นบันไดเลื่อนใช่ไหมคะหรือเดินเดินไปกำลังจะขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยไม่มีลิฟต์ทำยังไงไม่มีบันไดเลื่อนเราก็ต้องพับแบบนี้ค่ะแล้วก็ถือขึ้นไปได้เลยหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่คะอยากได้รถเข็นที่มันเล็กกว่านี้หนูชอบเดินทางก็จริงแต่ว่าอยากได้รถเข็นคันเล็กๆที่มันกระทัดรัดกว่านี้ได้ไหมคะอยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่ารถเข็นเนี่ยจริงๆแล้วนะต่อให้เราอ่ะมีคันใหญ่แบบนี้เราแค่เข็นไปค่ะแล้วเราก็ฝากไว้ที่แอร์โฮสเตสที่หน้าประตูเครื่องได้เลยนะเมื่อเครื่องบินถึงปลายทางแล้วอะค่ะเขาก็จะเอารถเข็นเนี่ยมาคืนให้เราที่หน้าประตูเครื่องเพราะสมัยนี้สายการบินเขาก็ค่อนข้างให้การบริการกับลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลเลยว่ารถเข็นคันแบบนี้เนี่ยมันจะเอาขึ้นเครื่องไม่ได้จริงๆแล้วเอาขึ้นเครื่องได้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเทียบขนาดกับน้ำหนักเนี่ยเขาถือว่าเป็นรถเข็น full size ที่ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล็กกระทัดรัดขนาดนั้นแต่เมื่อถึงคราวที่เราต้องยกหรือต้องหิ้วเนี่ยบอกเลยว่ารถเข็นคันแบบนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับรถเข็นที่เป็น compact size เล็กๆเอาขึ้นเครื่องเนี่ยลองเช็คน้ำหนักดูค่ะเชื่อได้ว่าหลายๆคนพอรู้น้ำหนักรถเข็นคันเล็กๆแบบนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีอึ้งค่ะว่าน้ำหนักขนาดนั้นเลยจริงหรอเราพูดถึงเรื่องน้ำหนักมาเยอะแล้วเรามาดูกันอีกว่านอกจากน้ำหนักเบาแบบนี้แล้วเขามีคุณสมบัติอะไรที่จะตอบโจทย์ความต้องการของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกน้อยกันบ้าง รถเข็นคันนี้สำหรับเด็กแรกเกิดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหลังคาควรจะต้องปิดได้มิดด้วย และเขาก็ปิดได้มิดจริงๆค่ะ ปิดได้มิดถึงแทบจะปลายเท้าเลยนะ ข้างบนเนี่ยมีช่องหน้าต่างให้เราด้วยนะคะ เวลาน้องอาจจะไม่ได้นอนหลับนะคะ อยากจะชมวิวทิวทัศน์แต่มีแดดแสงจ้าเกินไปใช่ไหมคะ เราสามารถเปิดหน้าต่างเขาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เขาจะมีช่องระบายอากาศนะคะ แล้วก็มีเป็นผ้าตะข่ายช่วยกรองแสงให้น้องในเวลากลางวันด้วย แต่ถ้าเราต้องการสร้างบรรยากาศการนอนที่มืดสนิทให้กับน้องนะคะ เราก็แค่ปิดหน้าต่างแค่นี้เองค่ะ ต่อมาค่ะรถเข็นเด็กแรกเกิดนะคะ แน่นอนค่ะก็จะต้องปรับเอนได้ 170 องศานะคะ ซึ่งรถเข็นคันนี้เนี่ยเมื่อเวลาปรับนั่งจะเห็นว่าพนักพิงเขาจะตั้งเชิดขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะว่ารองรับช่วงหลังและศีรษะของน้อง แต่เมื่อปรับลงไปค่ะ 170 องศาแบบนี้ค่ะ รถเข็นสามารถปรับเป็นเปนอน แล้วก็ภายในตัวรถเข็นเองเนี่ยด้านบนของเขาค่ะ ตรงนี้จะพับตั้งขึ้นมาเป็นลักษณะเหมือน head guard นะคะ ช่วยปกป้องศีรษะของลูกน้อยของเราด้วยค่ะ ที่นอนของเขาถ้าสังเกตกันง่ายๆ ตรงนี้จะมีความนุ่ม ผ้าตรงนี้จะมีความนุ่มมากเลย ตรงศีรษะตรงนี้ก็จะมีหมอนมาให้ หมอนชิ้นเนี้ยเขาเรียกว่าหมอนมาโมรุ หมอนมาโมรุเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ แปลว่าปกป้อง ถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าตัวหมอนเขามี curve มีนูนที่เข้ากับร่องคอได้เป็นอย่างดีค่ะ จะช่วยประคองศีรษะของลูกเราเนี่ยให้ตั้งตรงตลอดเวลา เพราะว่าเด็กเล็กๆเนี่ยคอยังไม่แข็งแรงใช่ไหมคะ แต่ว่าศีรษะเขาเนี่ยมีน้ำหนักที่หนักเป็น2ใน3ของร่างกายกันเลยนะคะ และฟังก์ชันที่เหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ที่พิเศษแล้วบอกได้เลยว่าแทบจะเป็น signature ของ Aprica เลยก็คือเรื่องของคุณสมบัติในการระบายอากาศค่ะ Aprica เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการดูแลเด็กแรกเกิดอย่างแท้จริง เด็กแรกเกิดเนี่ยอุณหภูมิในร่างกายจะสูงกว่าผู้ใหญ่นะคะ อัตราการเต้นหัวใจของเด็กเนี่ยจะเต้นเร็วกว่าผู้ใหญ่ มันก็อาการคล้ายๆกับเวลาเราไปวิ่งออกกำลังกายค่ะ พอเวลาหัวใจเราเต้นเร็วขึ้น เลือดสูบฉีดมากขึ้น ในร่างกายเราอุณหภูมิก็จะสูงขึ้น ประกอบกับผิวหนังของเด็กแรกเกิดเขาจะมีความละเอียดและเป็นรูขุมขนที่เล็ก เขาเลยไม่สามารถที่จะระบายเหงื่อหรือระบายความร้อนได้เร็ว เพราะฉะนั้นเวลาเด็กนอนนานๆเนี่ยร่างกายเขาก็เหมือนกับออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเหงื่อก็จะออกเยอะ ศีรษะและหลังของเด็กจะเป็นจุดที่เหงื่อออกเยอะที่สุดเลย Aprica ค่ะเขารู้ในจุดนี้ค่ะเพราะอย่างที่บอกคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นโดยกุมารแพทย์ เพราะฉะนั้นเขาถึงได้เสริมเรื่องของคุณสมบัติการระบายอากาศค่ะ ถ้าเราดูบริเวณด้านหลังนะคะ จะเห็นช่องรูระบายอากาศใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ จะช่วยทำให้เด็กสามารถระบายเหงื่อหรือความร้อนของเขาเนี่ยออกจากตัวได้เร็วมากขึ้น รวมถึงที่ด้านหลังเขาก็จะมีฉนวนกันความร้อนสีเงินๆนะคะ ฉนวนกันความร้อนตัวนี้เนี่ยจะช่วยป้องกันความร้อนจากพื้นในเวลากลางวัน ถ้าเกิดว่าเราเข็นพาลูกน้อยออกไปเดินนอกบ้านเนี่ยพื้นของถนนเนี่ยจะมีความร้อนเป็นไอแดดสะสมไว้ มันจะระเหยเอาไอแดดขึ้นมา เพราะฉะนั้นการที่ลูกนอนขนานไปกับพื้นในช่วงเวลากลางวันเนี่ยอาจจะได้รับความร้อนที่สะสมจากพื้นขึ้นมาที่บริเวณหลัง ฉนวนกันความร้อนสีเงินตัวนี้แหละค่ะ จะช่วยสะท้อนไอแดดตรงนั้นนะไม่ให้มาสะสมที่บริเวณหลัง ก็จะทำให้น้องเนี่ยนอนหลับเย็นสบายได้มากขึ้น เวลาตื่นขึ้นมาก็สดชื่นไม่งอแงเลย สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญกับเด็กเล็กๆเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยค่ะรถเข็นคันนี้เนี่ยเขามีกั้นหน้านะคะที่สามารถถอดออกได้ซึ่งวิธีก็ง่ายมากๆค่ะแค่บีบแค่นี้ค่ะแล้วก็เปิดออกแบบนี้ก็จะช่วยทำให้คุณแม่เนี่ยอุ้มน้องขึ้นลงได้แล้วพอเวลาเราต้องการที่จะปิดเพื่อป้องกันไม่ให้น้องตกจากรถเข็นก็สามารถดึงมาค่ะแล้วก็กดปิดแบบนี้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็จะมีเข็มขัดนิรภัย5จุดซึ่งก็เรียกว่าเป็นมาตรฐานความปลอดภัยนะคะที่รถเข็นทุกคันเนี่ยจะต้องมีนะคะอย่างคันนี้ก็เหมือนกันค่ะก็มีเข็มขัดนิรภัย5จุดที่สามารถกดเปิดปิดดึงเข้าออกได้ง่ายๆเลย อีกหนึ่งคุณสมบัติหลักที่รถเข็นแรกเกิดควรจะต้องมีเลยแล้วก็บอกเลยว่าเป็นส่วนที่ช่วยฝึกให้น้องเนี่ยนั่งรถเข็นได้ง่ายมากๆเพราะผู้ใหญ่บางคนจะสังเกตว่าเวลาเอาลูกวางลงรถเข็นลงไปทีไรลูกร้องทุกทีเลยเพราะว่ารถเข็นคันนั้นน่ะคุณแม่ลองไปเช็คดีๆนะว่าเขาสามารถเข็นได้2ทางหรือเปล่าเพราะรถเข็นทั่วไปเนี่ยก็จะเข็นได้ทางเดียวแบบนี้ใช่ไหมคะคุณแม่วางน้องไปปุ๊บคุณแม่มาอยู่ข้างหลังน้องเขาไม่เห็นคุณแม่ค่ะการที่น้องไม่เห็นคุณแม่ในช่วงวัยแรกเกิด6เดือนเนี่ยจะทำให้น้องเนี่ยรู้สึกขาดความมั่นใจค่ะการที่เราอยากจะฝึกให้ลูกหัดนั่งรถเข็นได้นะคะเราควรจะต้องให้เขาเห็นเราอยู่ในสายตาเขาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่รถเข็นเข็นได้2ทิศทางนะคะก็คืออย่างคันนี้เราก็ปรับมาแบบนี้ค่ะเราจะสามารถอยู่หน้าของลูกน้อยนะคะเวลาเราเข็นปั๊บเขาก็จะเห็นเราอยู่ในสายตานะคะเราก็จะสามารถดูแลเขาได้อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะน้องก็จะมั่นใจรู้แล้วว่าคุณแม่ไม่ไปไหนเขาก็จะไม่ร้องแน่นอนค่ะนอกจากที่จะช่วยทำให้คุณแม่เนี่ยได้เห็นน้องได้อย่างใกล้ชิดแบบนี้แล้วนะคะสังเกตค่ะเวลาคุณแม่อยู่ที่ด้านหน้าของน้องแบบนี้นะคะศีรษะน้องจะอยู่ด้านหน้าสุดของรถเข็นใช่ไหมคะเวลาเราเข็นเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะเช่นคุณแม่อาจจะเข็นไปแล้วมีคนเดินมาชนนะคะตอนแรกเราพูดถึงเรื่องของ head guard ด้านหน้านี่แหละค่ะความสำคัญของ head guard ก็คือช่วยปกป้องศีรษะลูกน้อยของเราเวลาคนอื่นเขาเดินมาชนรถเข็นเราหรือเราอาจจะเผลอเดินเข็นแล้วไปชนสิ่งกีดขวางรอบข้างเนี่ยตรง head guard นี่แหละก็จะช่วยปกป้องศีรษะของลูกด้วยนะคะบอกแล้วว่า Aprica เนี่ยเขาคิดมาอย่างดีมากๆค่ะ ถัดมาค่ะอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องให้ความสนใจนะคะแล้วก็ปกป้องลูกน้อยเลยก็คือเรื่องของศีรษะค่ะแต่การปกป้องศีรษะทีเนี้ยไปอยู่ที่ล้อแล้วค่ะรถเข็นคันนี้ที่ล้อเขาจะมีโช้คที่เป็นตัวรองรับแรงกระแทกตัวนี้จะช่วยทำให้รถเข็นคันนี้สามารถเข็นไปได้อย่างนุ่มเลื่อนเวลาเจอกับพื้นกระดกหรือว่ามีเศษหินนะคะก็สามารถลดแรงสั่นสะเทือนได้ด้วยค่ะ นอกจากการที่เราจะดูแลปกป้องลูกน้อยในขณะที่ลูกนอนอยู่บนรถเข็นแล้วเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่บอกเลยว่าในยุคนี้เราต้องให้ความสนใจมากก็คือเรื่องของความสะอาดค่ะสังเกตค่ะว่ารถเข็นคันนี้เนี่ยอยู่สูงจากพื้นค่อนข้างสูงนะคะการที่รถเข็นอยู่สูงจากพื้นแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นที่นั่งแบบ high seat ที่นั่งแบบ high seat เนี่ยมีข้อดีก็คือว่าลูกน้อยก็จะถูกยกขึ้นมาให้สูงจากพื้นแล้วก็ห่างไกลจากฝุ่นละอองด้วยนะคะการที่เขาห่างไกลจากฝุ่นละอองก็สามารถห่างไกลจากไอแดดที่พื้นได้ด้วยก็ช่วยทำให้น้องเนี่ยได้มีอากาศที่บริสุทธิ์มากขึ้นนะคะรวมถึงรถเข็นคันนี้เวลา เราพับเขานะคะเขาจะสามารถตั้งตรงแบบนี้ได้ ต้องบอกก่อนเลยนะรถเข็นบางรุ่นบางคันเวลาพับแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถตั้งแบบนี้ได้ ตัวรถเข็นเนี่ยเขาจะลงไปนอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้น การที่รถเข็นเนี่ยลงไปนอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้นนั่นหมายความว่าวัสดุข้างในที่นอนของลูกน้อยของเราก็จะต้องไปสัมผัสกับพื้นด้วย ซึ่งแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้มีฝุ่นมีเชื้อโรคติดมากับบนรถเข็นได้เลยนะคะ นอกจากนี้อีกหนึ่งจุดนะคะที่เป็นคุณสมบัติที่ให้เรื่องของความสะอาดก็คือ ตัวรถเข็นเขาเนี่ยสามารถที่จะถอดซักทำความสะอาดเรียกว่าได้ทั้งคันเลย ซึ่งการถอดซักทำความสะอาดได้ง่าย ๆ แบบนี้คุณแม่ก็สามารถดูแลความสะอาดให้ลูกน้อยได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับในยุคนี้ คุณแม่เองก็อยากได้ความสะดวกสบายใช่ไหมคะหนึ่งสิ่งที่ทำให้คุณแม่สะดวกสบายก็คือ การมีตะกร้าเก็บของใต้ที่นั่งแบบนี้ค่ะ คุณแม่สามารถเก็บของสัมภาระส่วนตัวได้ง่าย ๆ เลยนะคะ กับตะกร้าชิ้นนี้ เป็นไร้รอยต่อยังไงหรอ รถเข็นเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนที่มาประกอบเข้าด้วยกันจำนวนหลายชิ้นค่ะ แต่การที่รถเข็นเอาจำนวนชิ้นแต่ละชิ้นมาประกอบกันแบบนี้เนี่ยบางทีการไขน็อตหรือว่าการเชื่อมต่อเนี่ยเมื่อใช้ไปนานๆมันจะเกิดการหลวมขึ้นใช่ไหมคะ ไม่เหมือนกับคันนี้ค่ะ เขาใช้การเชื่อมโครงสร้างให้เป็นชิ้นเดียวกันมาจากโรงงานเลย การเชื่อมโครงสร้างให้เป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัวรถมีความแข็งแรงนะคะ และในขณะเดียวกันเมื่อใช้เป็นนานๆแล้วเนี่ยก็จะไม่เกิดการขยับเขยื้อนได้ง่าย ซึ่งแบบนี้ก็จะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนให้กับรถเข็นด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะกับคุณสมบัติของรถเข็นคันนี้บอกเลยว่าน้ำหนักเบา แต่คุณสมบัติไม่เบาเลยใช่ไหมคะ หลายๆ คนได้ฟังแบบนี้แล้วอาจจะถูกใจนะคะ แล้วก็เริ่มสนใจรถเข็น Aprica Karoon Air คันนี้ แล้วมองว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับใครที่อยากมาลองสัมผัสรถเข็นจริงคันนี้นะคะ มาได้เลยค่ะที่ BabyGift ทั้ง 8 สาขานะคะ เรามาดูว่าเขาเบาแค่ไหนเบาจริงอย่างที่พี่หมูบอกไว้หรือเปล่า เหมาะกับลูกเราและเหมาะกับเราไหมน้องๆที่ BabyGift ทุกคนค่ะยินดีให้คำแนะนำค่ะ การเลือกซื้อรถเข็นเราไม่ได้ซื้อกันบ่อยๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าอยากให้มาลองสัมผัสตัวรถเข็นจริง ๆ กันดีกว่าค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะ ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบนะคะ อยากที่จะได้รับการรีวิวได้รับข้อมูลสินค้าของแม่และเด็กใหม่ ๆ ที่เราจะนำมาเสนอกันแบบตลอดแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ และถ้าใครมีคำถามหรืออยากให้พี่หมุยมารีวิวสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันไว้ได้เลยนะคะ แล้วพี่หมุยก็จะมาแนะนำให้ทุกๆคนได้รู้กันค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ